สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับโอ้ เริ่มงานนะครับ
เขาสวยแล้วเนาะ
สวยมีทรายเลย อู้ ทำงานจวดอยู่นะ สำหรับ มาร์คทรี อู้เร็วอยู่ด้วย ไวเลย
ให้คนเดียวเลยป่ะ
ยังไวอ่ะ สุดจัดเลยครับ ดินก็สวยเลยนะ โอ้ ไป เลย โอ้มีแถมไหมครับ ใส่เยอะอยู่นะครับสำหรับทีมงานพี่ตั้มเนี่ย งานเที่ยว ใส่เยอะอยู่ โอ้ไปได้ไหมหนู อู้ กระเด้า ต่อไปคิวตัวน้อยครับร้อยเจ็ดห้า อู้มาได้ไหมหนุ่มอ่า โอ้ โอ้ มาได้ครับ <laughs> แรงแรง ฝุ่นอยู่ เปลี่ยนลายวิ่งนะครับไปทางนู้น ตอนแรกมาทางนี้ครับไปไม่ได้ครับกระเดา ตอนน้อยร้อยเจ็ดสิบห้าครับ ฉันรักแกเด้อ <laughs> หน้ารถ โคนแก้ว ผมมาจวดเลยนะรถพี่ตั้มเนี่ย ดูดิ เร็วเลยนะครับเร็วอยู่ อืมนิ่มมากครับ คนขับครับนิ่ม อู้ เร็วมากเลยมาร์คทรีคันนี้ เสียงก็นิ่มนะครับ เสียงปั๊มเสียงอะไร แต่มีเสียงแกรกแกรกนิดหนึ่งไม่รู้ว่าเสียงอะไร อืม โอ้ นิ่มมากเลยครับ ชอบมากเลยอ่ะ เนี่ยเสียงอะไรนี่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 เนี่ย ประมาณตักประมาณสองนาทีก็เต็มแล้วครับ สองสามนาทีเรียบร้อยครับเต็มแล้วไปตาน้อย โอ้ เอาไปทางนู้นเลย โอ้เปิดหลายทางมากเลยครับนี่ เอา เอาเอาเศษไม้ออก ไปทางนั้นครับ เมื่อกี้พี่กาไปทางนี้ ไปคนละทาง ทางนั้นไว้ วิ่งวิ่งแบบ คันหนึ่งหนึ่งทางหรือเปล่า <laughs> ทางมันจะได้ไม่ไม่เสียเร็วอู้ อุ้ยเสียวเนี่ยหักเลยครับลงนั้น ไปแล้วตาน้อย อืมนิ่มจัด ถ้าผมขับนี่ตุ้ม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  อู้ นี่ไฟฟ้ายังอยู่ครับ ลงเองเลย ดูรอบ เต็มเลยนะผมว่า หนึ่งวันได้ขนาดนี้ถือว่าดินเหลือยังเยอะเลยครับเพราะว่า อู้ ดูอะแปลงนี้ไม่หมดง่ายหรอกครับวันวันนี้ก็น่าจะได้อีกแถวหนึ่งนะ ดูไปแล้ว เพราะว่าลอกลอกสูงครับ ลอกสูง ลอกลึกไม่ใช่ลอกสูงนี่ ลอกลึกครับ ไปแล้วตาน้อย ลอกหลายแปลงนะครับแปลงนี้แล้วก็แปลงนี้ แปลงนู้นอีกแปลงนู้นอีกโอ้ เยอะครับบอกเลย <laughs> ไม่ธรรมดา เยอะมาก ดินเนี่ยเยอะแต่ว่าที่เทนี่ไม่รู้ว่า จะมีหรือเปล่านะครับเห็นพี่ตั้มบอกว่าที่เทไม่ค่อยมีที่เทเขาอยากได้แต่ดินตัวเอง ก็คือเหมือนอันนี้เป็นดินคนอื่นมันก็ต้อง มันก็ต้องเสีย เหมือนยังไงล่ะ แบบดินตัวเองมันถูกกว่าอืมครับ ดินคนอื่นมันก็ ประมาณเที่ยวแล้วน่าแถวนี้น่าจะประมาณ พร้อมดันสองร้อยสามสิบหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะสองร้อยสามสิบนะครับ สองร้อยสามสิบหรือว่าสองร้อยแปดสิบไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่า ตอนผมวิ่งตอนนั้นมันเที่ยวแล้วเท่าไหร่ร้อยร้อยหนึ่ง ตอนวิ่งกับ โทหนึ่งตอนนั้น ตอนนั้นบ่อ บ่อเข้าไปอีก เข้าไปอีก เที่ยวละร้อย ร้อย แต่อันนี้ไม่รู้ว่าเที่ยวละเท่าไหร่อันนี้บ่อใกล้มากเลยนะครับบ่อใกล้มาก บ่อก็ห่างจากหมู่บ้านไม่ถึงกิโลประมาณ ประมาณ สี่ สามร้อยเมตรไปอะสามสามร้อยเมตรบ่อ ห่างจากหมู่บ้านประมาณสามร้อยเมตรก็พอได้อยู่นะครับเพราะว่ามันก็ใกล้นะครับ ที่เทก็ในหมู่บ้านเนี่ยคือ มันเป็นหมู่บ้านเล็กไงหมู่บ้านไม่ใหญ่มากอืม ที่เทมันก็ ผมว่าผมมองดูแล้วที่เทมันก็เยอะอยู่นะแต่ว่า แต่ว่ามันไม่รู้ว่าเขาจะเอาหรือเปล่าแค่นั้นแหละเพราะว่า แถวนี้ไม่ค่อยมีคนซื้อดินเท่าไหร่นะ วิ่งมาทุกปีไม่ซื้อซื้อก็ซื้อไม่กี่เที่ยวสิบเที่ยวอะไรอย่างงี้ แบบงานพวกร้อยเที่ยวอะไรอย่างงี้ไม่มีครับไม่ค่อยมี โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ทาง ก็วิ่งได้อยู่นะเพราะว่ารถเราแรงอยู่แล้วครับ <laughs> ครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปบ๊ายบายครับ